วันนี้นะคะอยู่กับช่อง zenzee channel นะคะแล้ววันนี้ซีนะก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่นเกม ROV นะครับ เย้ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยซีนะครับก็มาเจ้า
ตอนนี้
กับเจ้า
เราเชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้วนะ
Sinestrea นะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวของพลังแห่งสายเลือดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับซีนะครับจะไม่เคยใช้นะ แล้วก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ ที่ซีไม่เคยใช้แต่ซีจะแนะนำ skin นะครับ ถ้าตีปกติแบบนี้นะครับ ก็จะดูดเลือดของศัตรูมาด้วยนะแถมดูดบางทีก็ดูดทีละร้อยนะครับ
ฉันเหลือตัวคน
นี่นะบอกเลยว่าดาบอันตัวนี้นะครับโคตรโกงเลยนะเพราะมันเป็น
ไร้บ้าน ไร้ทาง
ทุก skin เกี่ยวกับเลือดหมดเลยนะครับ แล้วว่าแล้วถ้าน้องยืนอยู่นิ่งประมาณห้าวิ น้องก็จะกลายแล้วน้องก็จะโดนเลยนะครับเออเขาเรียกอะไร อุ้ย เกือบแล้วไงล่ะ นี่นะครับ ถ้าใช้ skin สองเนี่ย Sinestrea จะใช้เลือดของตัวเองนะครับ
ดีจัง
โอ๊ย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  เดี๋ยวให้ดูเลยเนี่ยครับว่าให้น้องยืนนิ่งห้าวิน้องจะล่องหน แล้วก็สามวินะครับ นี่เห็นไหมทุกคน เราจะมองเห็นตัวเองแต่คนอื่นจะมองไม่เห็นน้องนะครับ เจ้า Sinestrea เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆนะแต่สิจะแนะนำนะครับ และตัวนี้เนี่ยก็ไม่มี อี เอ็กซ์ พี อีกด้วยนะ
ครั้งหนึ่ง
เราจะแนะนำ skin ให้นะครับ
ฉันเคยมีครอบครัว
skin ที่หนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้ เป็นการเอ่อจะเป็นรีวิวกับบอทนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับบอทหายเกลี้ยงเลยนะครับ โดนบัตเตอร์ไฟเก็บไปนะ อุ้ยบอทตัวนี้อยู่เหรอ
ไปกันเถอะ
skin ที่หนึ่งนะครับก็คือถ้าใช้ไปเนี่ยน้องจะล่องหนและถ้าเราตีแบบนี้นะครับ มันก็จะตีแบบนี้นะทุกคนดูดิ เออ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับ ส่วน skin ที่สองก็คือ ทุกคนจากอันนี้ใช่ไหมถ้าถ้าดาบมันจะเจ็บใช่ไหมแต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคน
มาด้วยกันไหม
แล้วถ้าเรากดโจมตีไปเนี่ย เราเนี่ยก็จะเสียเลือดตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวทุกคนเห็นไหม เสียเลือดนะทุกคน แล้วเราก็สามารถควบคุมเลือดของคนอื่นนะครับมาเป็นของตัวเองได้เนาะแบบนี้นะทุกคนเห็นไหมข้างบนมันจะมีรูปร่างอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็กดมานะครับ แล้วก็มาเป็นเรื่องของตัวเองเห็นไหม หรือไม่ก็ตีพวกบอทพวกแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้เลือด แต่ว่า ตีบอทแบบนี้นะครับ ไม่ได้เลือดนะครับ และทีนี้เทรนเนี่ยมี skin ติดตัวของตัวเองนะครับ ก็คือบัตรลิเชลนะครับมั้งนะ
ครั้งหนึ่ง ฉันเคยมีครอบครัว
นี่นะครับที่เราให้มันชุลมุนอุ้ย นี่นะครับแล้วเราก็สามารถตีได้แบบนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สี่เขาก็จะโจมตีแบบนี้เลยนะครับ อือแบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหม นี่นะครับ ulti นะครับก็คือดูดเลือดศัตรูนะครับ มาเป็นของตัวเองนะครับ หรือเรียกว่าฮิวให้ตัวเองนั่นเอง
อยากมาด้วยกันไหม
อาจจะฮิวให้ศัตรูบ้างนะครับนี่ ทีเนี่ยก็จะเน้นสายอันนี้มากกว่านะครับ skin ที่สอง แต่ถ้าแต่ skin ที่สองนะครับก็คือนำเลือดของเราเนี่ยมาเป็นอาวุธนั่นเอง แต่ skin นี้ครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ cooldown แค่สองวิ มันเหมาะจะ combo กับ skin ที่สามมากเลยนะคะก็คือ ulti นั่นเอง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มอนแบบนี้ก็ได้นะคะแบบเนี้ย แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนป้อมก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถฮิวให้ได้เหมือนกันนะ โอ้นี่นะครับ แล้วก็ โอ้ยอลิเซีย ulti แบบชิวๆนะครับ เจ้า Sinatrea นะครับ ก็ถามว่ามันดีไหม ถ้าจะถามนะครับ ก็ตอบว่าไม่นะครับ ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ยัง combo ไม่ค่อยเป็นนะครับ หรือไม่ก็ combo ที่เป็นแล้วนะครับซีไม่ต้องแอบข้างในก็ได้นะครับ แบบนี้เลยก็ได้นะครับยืนอยู่นิ่งๆเลย นี่นะซีไม่ต้องแอบเลยก็ได้นะครับ ซีอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ติดขัดอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็รอซื้อนี่นะครับโจมตีความเร็ว เพราะคนอื่นนะครับ ก็จะไม่เห็นซีอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้
อือหือมาตั้งกี่ตัวเนี่ย
แล้ว
ไปไปแล้วนี่นะครับ ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ แล้วถ้ากดบัตร ready ไปนะครับ ก็ บึ้ม มาไม่ทันหรอก ตามเรามาไม่ทันหรอกนะครับ นี่ครับแล้วเราก็อุ้ย
ไม่ได้หรอกนะ
เห็นไหมทุกคนเขาเขาโดนป้อมตายนะคะแล้วเขาก็ซีก็ได้เลือดเข้ามานะคะเพราะว่าเนื่องจาก ซีมีนั้นนะ
อยากมาด้วยกันไหม
นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็โจมตีเขาได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เห็นเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้
ดีจ้ะ
มีอะไรสีแดงๆพุ่งมาหาซีนะ จะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนดิ เอ้ยทุกคนซีลืมบอกไปนะว่าป้อมก็ทำได้นะครับ นี่เห็นไหมทุกคน ซีก็สามารถเพิ่มเลือดได้ แต่ว่าจะไม่ได้เพิ่มเยอะตอนที่แบบว่าเอาเลือดออกของตัวเองออกมาเห็นไหมทุกคนถ้าซีโจมตีไปเนี่ยซีก็จะเสียเลือดด้วยแต่ถ้า แต่ถ้ามันตายนะครับ เพื่อนศัตรูตายก็เราซีก็จะได้เลือดมา
ฉันเคยมีครอบครัว
นี่นะครับ หรือไม่ก็เอาเลือดของคนอื่นมาเป็นอาวุธได้นะ แบบนี้เลยนะครับ อย่างเช่นซีตีป้อมนะ อันนี้ซีตีป้อมอยู่นะครับ นี่นะครับแล้วเราก็เนี่ยเห็นไหมทุกคนดิ รูปดอกไม้ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ นี่ครับแล้วเราก็นี่นะครับแล้วเราซีก็ตีไปนะครับตีแบบ อย่างมากมากเลยอือหือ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  แต่มันก็ตายนะครับ แล้วซีก็ได้เลือดมานะครับแล้วทำไมไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับเอองงเหมือนกันนะครับทุกคน บอกเลยว่าครั้งนี้นะครับเป็นการเล่นที่แบบเมามันมากๆเลยนะครับ นั่นคือแบบ แวร์อันนี้คือ skin อะไร skin ใหม่เหรอไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะทุกคน เออที่ยังไม่เจอตัวโรเล็กเลยนะครับโรเล็กโรลิกโรลิกมั้งทุกคน ยังไม่เจอเลยนะครับไอตัวที่มันเป็นรองเท้าใส่รองเท้าเนี่ยทุกคนตัวนี้ ultimate ของโรเล็กกำลัง cooldown นะครับ เฮกำลังต้องรีบวิ่งเดี๋ยวซีเดี๋ยวจะมีสักตาหนึ่งครับที่ซีจะใช้บัตรเลดี้นั้นบัตรเลดี้เอ่อลิตัสนะครับ
มา กันไหม
หรือเปล่าไม่รู้ นี่นะซีก็เดินมานะครับ นี่นะครับแหวงก็ได้กลับบ้านนะครับแล้วเดี๋ยวซีนะครับก็จะกำลังจะเดินไปนะครับเร็วๆแต่มันเดินมันเดินไปพอดีไม่ทันครับ
ฉันเคย
แต่ทุกคนถ้าซีตีน่ะ ก็จะได้เลือดนะครับอันนี้เมื่อกี้คือเลือดสินะที่ได้เลือดเห็นไหมทุกคน เป็น Sinatrea นะครับมันเรีย ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดี เออ ถ้าซีใช้ ulti ไปนะครับซีจะทำให้ซีนเดี๋ยวเพิ่มเลือดไปขึ้น ซีเจอโรเล็กด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง
มาด้วยกันไหม
นี่นะครับเห็นไหมทุกคนถ้าซีตีปกติธรรมดาเนี่ยซีก็จะได้เลือดด้วยนะ อืออือ ซีฆ่าไปได้แค่คิวเดียวเองนะครับ เห็นไหมทุกคน ซีตี คนบางซีก็จะทำให้ซีวิ่งไวด้วยนะ นี่นะครับก็ตีบอลไปพลางๆนะ ต้องการเลือดนะครับอือหือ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  มันสตันนะทุกคนคิกซิ่งเอ้ยไม่ใช่ มันสตันนะครับก็ใช้เลือดตัวเองไปเลยนะครับ มันอาจจะใช้เลือดได้ตัวเองได้น้อยนิดนึงนะเพราะว่า ไม่ค่อยมีแรงเลยเฮ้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 ย นี่นะครับแล้วเราซิกตีแบบ นี่นะครับแล้วก็ตีวิกนะครับตีวิกนะครับ ขอบคุณแม่รอเรียนะครับอุ้ยทุกคนแป๊บเดียวสิเลือดเต็มแล้วทุกคน เป็นไงล่ะครับ Sinatrea โกงไหมล่ะ บอกเลยนะครับว่าโกงมากๆเลยจริงๆนะตัวนี้ เพราะถ้ามันตีโจมมันโจมตีปกติเนี่ย ก็จะทำให้แบบ อือหือเขาเรียกอะไร คือมันก็แบบ เขาเรียกอะไรทุกคน Sinatrea นี่ครับ เลือดอสูรผิดบาร์นะครับอือ ก็จะทำความเสียหายนะครับพร้อม กับ stun นะครับ stun ศัตรูเนาะ และนี่นะครับก็คือ cooldown เก้าสิบวินะครับ skin ของ item จะถูกใช้ไปด้วย Bloodlust Bloodlust หลังจากสามวินาทีจะระเบิดตัวเองตายพร้อมกับความสร้างความเสียหายและ stun ศัตรูทุก kill หรือ assist จะทำให้ Sinatrea ได้รับ Blood Realm หากหากสะสมเอ่อ
ของฉันมันยาวนานมากเลยนะ
ครบเจ็ดครั้งเธอจะฟื้นคืนชีพที่เดิมด้วย เอช พี เต็ม ก็คือถ้าก็คือถ้าเราใกล้ตายนะคะแล้วเราใช้ skin นี้ไปเนี่ย ถ้าเรากดครบนะครับเจ็ดครั้งเนี่ย อะไรนะ กดอะไรครบสักอย่างนี่แหละครับทุกคนถ้าเรากดครบเจ็ดครั้งเนี่ย เราจะ ถ้าเราเราแล้วเรากดเนี่ยแล้วถ้าเรากดครบเจ็ดครั้งอ่ะ เราก็จะ สามารถคืนฟื้นคืนชีพได้นะครับ แล้วนี่นะครับดูดิโหมันสะบัดเลย นี่นี่ครับ
ฉันเคยมีครอบครัว
นี่แล้วก็เป็นแบบธรรมดานะครับ พี่เขาเล่นสีเดี๋ยวก็มาเอ้ยทุกคนมันมามันมาดูดเลือดซีก็ดูดเลือดมันกลับนะ ก็ลาดคิวนะฮะ เคยเห็นป่ะคนลาดคิวอะ ก็สวิสทรีครับ นี่ครับอาชีก็มาตีป้อมนะครับเห็นไหมทุกคน เรือสีก็ล่องหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปลาตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ทำคลิปแบบนี้ต่อๆกันไปด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะทุกคน